จ้า มื้อนี้แม่ตึ๋มออกมานาเด้อจ้า ออกมานาจ้า สวัสดีจ้า แม่ตึ๋ม ชาแนลเด้อนี่จ้า แม่ตึ๋มออกมานามาอั่นเบิ่งผักตะเลิดว่ามันงามบ่ อันนี้ก็น้ำโซลาร์เซลล์เลาล่ะนี่ แดดออกมันก็เลยไหล เลาเปิดหดผัก ติดติดอยู่นี่ล่ะจ้า เปิดหดผักพู้นมีหลายอันสองสามอัน ทางนั้นเลาก็ปลูกผัก ปลูกบักแตง ปลูกข้าวโพดหลายอย่างอยู่จ้า มีหมดซุอย่างแม่ตึ๋มออกมาเบิ่งแม่ตึ๋มว่าบ่ได้มานาจักเที่ยก็เลยออกมาเบิ่งจ้า นี่ก็ผักขึ้นฉ่ายเลาปลูก นี่ก็น้ำเลาเปิดหดไว้ยามแดดออกมันก็ได้ไหลใส่เลยจ้า บ่อึดบ่อยากมานา มีหมดซุอย่างมีต้นกล้วยมีผักคะน้า มีผักคะน้ามีบักกอบักหุ่งพู้นเต็มต้นอยู่เถียงนาตาเลิศล่ะเถียงนาแม่ตึ๋มนี่ล่ะจ้า กล้วยก็เคียบักใหญ่เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง บ่อึดบ่อยากคันออกมานาแต่ว่าบ่มีเวลาสิออกมานั่นล่ะจ้า นี่ก็ผักขึ้นฉ่ายเลาก็ปลูกไว้หลายอันหลายอย่างอยู่ ปลูกไว้ซุอย่างบ่พอสิได้เฮ็ด <laughs> แม่ตึ๋มสิพาพี่น้องไปเบิ่งหม้องป่าผักเลาปลูก ปลูกงามโพด อันนี้เถียงนา ก็เฮ็ดเฮ็ดไว้เลาก็มาหดผักเลาก็เข้าเมีย แม่ตึ๋มก็เลยเอาเหยี่ยมาให้ปลากินจ้า อันนี้ก็สาปลา เหยี่ยก็เอาลงให้มันกินนั่นล่ะ มันมีข้าวปุ้นเน่าแหน่ ข้าวเหนียวมันเหนียวโพดข้าวก็เลยเอามาให้ปลากินจ้า ป่าเฟืองที่เกี่ยวข้าวออกยังบ่ทันได้ไถอยู่ อันนี้ก็ค้างบักบวบตาเลิศนั่นเลาปลูก เป็นหมากเก็บไปขายเรื่อยเรื่อยจ้า เห็นบ่หมากมันพร้อมสิใหญ่ อยู่คูสาปลูกบักบวบ บักบวบก็หลายอยู่จ้าพู้นน่ะ พร้อมตึงหลายหน่วยอยู่ มันก็สิได้เก็บเมียขายแล้วมื้ออื่นมื้อรื้อนี่แหล้วตึงตึง น้ำก็ปั่นขึ้นมาแต่ขี้ดินพู้นแหล้ว สาก็พอสาต่างหากจ้า มีหลายอันหลายอย่างอยู่ คันมานาบ่อึดแนวสิเฮ็ดดอกมันหั้งบ่ได้ออกมาแหมจ้า ตึ๋มก็อยากออกมาอยู่บ่ได้ออกมาจักเที่ย ให้พาพี่น้องมาชมสวนตะเลิดเบิ่งก่อน เราปลูกหลายอย่างจ้า คนของเราปลูก ผักชีก็งามงามเต็มป่าอึ้งตึงเต็มน้ำอึ้งตึงอยู่ คนน่ะเห็นว่าจ้าซี่ ผักชีลาวหลายผักหอมป้อม เต็มปีนี้ขายบ่หมดดอกหมดปี เราเฮ็ดคักคือดอก นี่สุอย่างสุนั่นสุแนวโหลด เอาปลูกบักขามไว้พวกใหญ่ตัวนี้ ป้าดผักชีลาวมางามแท้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่มาหน้าจักเทื่อแม่ตึมก็ได้ มะเขือเทศก็มี ผักอีตูก็มีดอกดาวเรืองมีหมดซุอย่าง นี่เราสิปลูกหยังรู้นานนี่ พ่อมสิปลูกอีก แม่ตึมก็เลยพาพ่อแม่พี่น้องมาชมสวนจักหน่อยอยู่ทุ่งนาพี่ละจ้า มีหมดซุอย่างบ่ให้อึดให้อยาก นอกแต่สิอยากบ่เท่านั้น ท่านได้แล้วเขาแล้วก็เฮ็ดนาบัดเฮ็ดนาแล้วเราก็สิมาปลูก ผักพอได้ไปขายอยู่บ้านแล้วจ้าแม่ตึมก็ไปขายอยู่บ้านซุมื้อนั่นล่ะ อันนี้ผักสลัดห่อ มันเป็นหัวใหญ่ตุปุติปิพร้อมสิได้กินจ้า ผักสลัดอันนี้แซ่บแต่ดิพ่อแม่พี่น้องเคยกินบ่จ้า สลัดงามผักสลัดห่อ คนหัวมัน ตุปุติปิอยู่ เป็นจะกินแซ่บอยู่ต้นนี้ เอาไปห่อปลาเผาเบิ่งแน่นอนจ้า ที่สิแซ่บคัก เดี๋ยวแม่เติมเสียวเขาไม่กินจักหัวสองหัวอยู่ คนผักชีหอมเล่า นี่เราสิปลูกหยังบุนี่ เพียงปกไป นี่ผักขึ้นทรายจ้าผักขึ้นทรายก็งามอยู่ นี่ผักคะน้าผักคะน้าหวานตัวนั่นเงาใหญ่ๆนั่นจ้า นี่ผักกัดซอยมันเป็นดอกแล้ว ดอกมันก็พ่วมงาม อันนี้ข้างหมกบวบเก่า ปลูกแตะเขาเขียวพุ่นน่ะ ข้างเก่ามันเก็บไปขายอยู่ซึ่งมันยังก็ได้ น้อยมันก็มีแน่อยู่ อันนี้ปลาเฟี้ยง ปลาเฟี้ยงที่เกี่ยวเขาออก เลยว่าท่านได้ไถปีนี้ไถได้บ่มันแห้งบอกเขามาไถเขาก็บ่มา นี่ละผักคะน้าหวานจ้า นี่ผักกาดดอกผักกาดดอกมันสิแก่แล้วล่ะสิเอาไปจะเฮ็ดแนวมันแผ่วเฮ็ดพันธุ์มัน ได้จักนาทีแล้วล่ะ ตึมก็อยากออกมา ถ่ายคลิปนั่นคลิปนี้พ่อพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ก็ออกมาหน้าก็บ่อึดดอกแนวกินก็ได้ เอาบักฮงอีหยังตะเลือนนั่นคือเป็นคือบักฮงเต็งแต่คือบ่ตัดถิ่ม แต่ว่าต้นมันคืองามแท้ ตึมก็อยากมาถ่ายนิดๆหน่อยๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง อันนี้คือนาแม่ตึมละจ้า พาแม่ใหญ่ฝอยกับมันแพกะ แค่สี่มาอั่น ตอนนั้นละจ้า แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันแล้วเขาแล้ว แล้วเขาเราก็เลยปลูกแต่ผัก เอาสิเอาผักตะเลิดไปกินแยกหัวกัน ก็เป็นจั่งซี้อันนี้ก็สิเน่าแท้ ผักสลัดห่องามงามจ้า แต่หัวใหญ่ๆเตปีตาปาเห็นบ่ ผักอันที่หอมก็งามคัก พอเราว่าบ่ได้ซื้อแล้วแหม ขายหมดปีก็บ่หมดว่าซั่น <laughs> ปลูกหลายคักว่าซั่น อันนี้คือบักถั่วยาว เป็นรองอยู่นั่นจ้า พร้อมจะขึ้นข้าง นี่คือสาปลา สาปลายุกอืม จากตึกกินก็กินได้แม่ตึมเอาเงี้ยมันกินมันกินกบเก็บกบเก็บอยู่ อ่อนซ่อนหลายเนาะจ้า ปื๊ดอีหยังก็ได้ บักแตงตุ้มนึงเราปลูกอยู่ทางนั้นพุ่น แตงก็งามเราปลูกอยู่ทางนั้นป่าพุ่นเดี๋ยวแม่ตึมสิไปถ่ายเบิ่ง ซุ่มเราไถอั่น เราเฮ็ดนาแล้วเราก็เลยไถป่าไม้ป่าเฟียงออกแล้วก็เลยปลูก ก็ไปปลูกบักถั่วบักแตงนะแม่ตึมสิไปถ่ายใหม่เบิ่ง อันนี้ก็คืออั่น ดอกดาวเรืองเอามาปลูกไว้แล้วก็เก็บ ไปวัดซุมื้อล่ะแม่ตึมเอาไปวัดยามวันพระก็ไป วัดทำบุญซุมื้อล่ะจ้า กดติดกดไลค์กดติดตามให้แม่ตึมแหน่เด้อจ้า ช่องแม่ตึ๋ม ชาแนลจ้า ขอบคุณมากเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแม่ตึมสิไปอัด คลิปเราปลูกบักแตงอยู่ข้างหนึ่งให้เบิ่ง สวัสดีเด้อจ้า ขอบคุณมากจ้า